เห็นแล้วครับ ไม่ชัวร์ครับเรื่องปืนนัดเดียวไม่ชัวร์ครับไม่มั่นใจเลยปืนนัดเดียวตายก็ไม่มั่นใจเหมือนกันเกิดขึ้นได้ไงก็ไม่รู้ทั้งที่เล่นกันมากับหลายๆแก๊งก็ไม่เคยเจอ
แจ็คกี้ 9 ฮาร์ดครับ
ไม่รู้เกิดขึ้นยังไง เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นน้องแจ้งมาแล้ว คือไม่ได้โดนอาวุธอื่นแน่นอนครับแต่ที่ผมเห็นนะไม่โดนคือโดนปืนแล้วตายเลยครับไม่ได้โดนอาวุธอื่นที่เห็นเอ้ยไม่ชัวร์แต่ต้องส่ง ให้เขาดูแต่ส่งให้แดนนี่ดูไปแล้วแหละแดนนี่ก็บอกว่าเออมันก็เป็นภาพปืนจริงๆนะตอนตายอะก็ไม่ได้เป็นภาพอาวุธอื่นนะ อยากดูอะครับ อยากดูเหรอ ดูได้นะเพราะว่ามันก็แดนนี่ก็เห็นแล้วอะไรเงี้ยดูได้นะผมไม่อยู่ ลั่นจัดเลยเนี่ยโคตรมึนอะ ใช่เหรอไฟเลเวลก็โดนยิงตายเหรอครับเอาดีฮะมันเกิดขึ้นได้เหรอครับ
หม่งกูเด
เออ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 แหลกแหลกคอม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 พัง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  is magic ครับผม
หม่งกูเด
นี่คุณเห็นภาพไม่ชัดใช่ไหมฉันจะย้อนให้ดูอีกทีหนึ่ง
หม่งกูเด
ถ้าคุณยังไม่พอใจผมจะให้คุณดูอีกหนึ่งครั้ง
หม่งกูเด
เสียงปืนจะเป็นเสียงปืนไม่ใช่ปืนรีโลเวอร์ครับ ไอ้รีโวเวอร์รีโลเวอร์อะไรสักอย่างหนึ่ง ย้ำอีกครั้งนะครับนี่คือภาพจริงไม่ใช่ตัวแสดงแทนนะครับคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆนะครับไม่ใช่ตัวแสดงแทน
หม่งกูเด
ถ้าคุณจะเห็นไม่ชัดอีกรอบนะผมจะให้คุณดูนะแบบนี้นะ รู้ครับถ้าคุณไม่สังเกตนะครับคือเลือดกับเกาะนะครับมีนะครับเอาอาหารมีนะครับทุกอย่างเพิ่งปั๊มนะครับทุกอย่างเพิ่งปั๊มนะครับนี่เพิ่งเปิดกล่องมานะดูนะ
หม่งกูเด
ช็อตต่อช็อตนะอันนี้ช็อตต่อช็อตนะช็อตต่อช็อตนะแต่เกาะเต็มนะครับคุณดูนะครับเกาะเต็มนะเกาะเต็มเลือดเต็มนะครับเกาะเต็มเลือดเต็มนะแล้วนี่คือฆ่าไปแล้วด้วยไม่มีใครมานะครับ ดาว damage ไม่มีนะครับดูนะครับ ดูนะครับวงไฟไม่มีทางลำครับถ้าเป็นไม้เพื่อน คนนี้จะตายนะครับนี่คนนี้จะตายนะถ้าคนนี้ตีคนนี้จะตาย นะครับ นี่นะครับคนนี้จะตายนะนี่ที่ผม mark นี่คนนี้จะตายนะถ้าเขาตีมาเนี่ยถ้าออกเข้ามาอย่างเงี้ยคนนี้จะตาย คนนี้ก็ลำอยู่ แต่นี้ ไม่มีใครอยู่ด้วยนะครับอันนี้ก็ยังวิ่งอยู่นะครับตรงนี้ ดูนะครับ ดูนะครับนี่มาปุ๊บ นี่ครับนี่เป้าหมายเราอยู่ตรงนี้ครับนี่คันนี้คันนี้ครับผมคันนี้ นี่ครับโอ้โห เลือดหายเป็นขีด ย้ำอีกครั้งนะครับ ที่คุณเห็นในภาพนะครับเป็นคนจริงๆนะครับไม่ใช่ตัวแสดงแทนนะครับ ถึงขั้นเสียชีวิตเลยนะครับผมอันนี้ ช็อตสุดท้ายฮอนี่คือลมหายใจสุดท้ายฮอ นี่คือไปแล้วนะครับฮอ คือไปแล้วนะ ก่อนจะสิ้นชีวิตฮอ ผมก็ยังหาคำตอบกับอันนี้ไม่ได้นะครับอันนี้ผมก็ยังหาคำตอบกับอันนี้ไม่ได้เหมือนกันอันเนี้ย ขนลุกคักปู่เอ้ย
มงกูเด
เออมงกูเดี๋ยวเป็นไงนี่คือเสียงสุดท้ายก่อนที่เขาจะเสียชีวิตนะครับน้องคนนี้นะครับน้องชื่อพอสนะครับก่อนที่จะเสียชีวิตนะครับผม ก่อนที่จะเสียชีวิตนะครับ ก่อนที่จะเสียชีวิตนะครับผมมงกูเด แล้วสุดท้ายนะครับคำพูดคำจาที่ออกมาจากปากเขาครั้งสุดท้ายคือ
มงกูเด
แล้วเสียงปืนอ่ะไม่ใช่เสียงปืนรีวอลเวอร์แน่นอนครับแล้วเสียงปืนมาจากทางด้านขวาด้วยครับ ทางด้านขวา เสียงปืนมาทางด้านขวา นะครับ ลองฟังดีๆเสียงปืนมาจากทางด้านขวานะ เสียงปืนมาจากทางด้านขวานะ ไม่รู้ว่าคันนี้หรือว่าตรงไหนยิงมา นี่นายอย่าบอกนะ <laughs> ว่านี่คือกระสุนพระราชทานอ่ะฉันไม่เคยรับรู้มาก่อนเลยอ่ะ นี่นายเก็บรูนอย่างนั้นเหรอ นายได้บัฟอย่างนั้นเหรอ ฮะ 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 ฮะชอบด้วยกับแม่งฮะ ฮะ ฮะ ฮะเฮียอะไรฮะ ฮะไอสัตว์ฮะ
ดีครับแจ็คกู้
มงกูดิ
มงกูเด
ไม่มีทางเป็นท่ามอาวุธระดับชิตีแน่นอนครับผมพูดเลยอันเนี้ย ขนลุกคักปูเอ้ย โดนไทยประดิษฐ์อะครับไทยประดิษฐ์เก็บเสียงไม่ได้นะน่าจะเป็นปืนรู้สึกว่าน่าจะเป็น รู้สึกว่าน่าซื้อร้านเฮียฮงหลังเดียวสยามนะครับ ปอเก็บเสียงนี่น่าซื้อจากร้าน เฮียแจ้วัดได้นุพงศ์นะครับอยู่ในแถวแถวปรากวัยครับ อำเภอ หาชิโอเย จะบอกผมร้องก็ได้นะครับ อย่างที่คุณชอบพูดกันจะบอกผมร้องก็ได้มึงมาลองโดนเองดูถ้ามึงไม่ร้องกูให้มึงเตะหน้ากูเลย อันนี้พูดจริง นะครับ ถ้ามีคลิปแย้งมึงแย้งมาเลยนะ เดี๋ยวกูนั่งให้เตะหน้าเลยถ้ามึงแบบโดนอะไรมึงไม่ร้องอะ แล้วแดนนี่ตามเรื่องให้เราว่าไงบ้างอะเรื่องเมื่อคืนอะ เซิร์ฟเปิดกี่โมงตีได้กี่โมงนะน้อง
เรื่องอะไรเหรอพี่
เรื่องที่เพื่อนเราโดนปืนยิงนัดเดียวตายอะ
ไม่รู้เรื่องเลยพี่นะ
บอกเพื่อนใส่สูทเลยน้องบ่อยนะแชทอะ ไม่ใช่พอครับพอสโดนครับน้องพอสโดน น้องพอสโดนครับน้องพอสโดน เอางี้ถ้าสมมติว่าไอ้เจสโดนแล้วบอกเลยว่า <laughs> บอกเลยเล้าพังอะ <laughs> โดนเล้าพังอะ เฮียปืนประมูลในสัตว์ เฮ้ยเอากระสุนไหมพี่น้องที่พี่จ้างทำอะเอากระสุนไหมพี่หน่อยดิ ใส่สุดเดียวเพื่อนใส่สุดเอา
แจ็คกี้9 gifted แจ็คกี้9 gifted
เออเดี๋ยวพี่เลี้ยง เฮ้ยบอกเพื่อนใส่สูทให้หมดเลยน้องบอกเพื่อนใส่สูทให้หมดเลย
ครับพี่ชาย
บอกเพื่อนรีบเข้าได้ป่ะน้องวันเนี้ยได้ป่ะขอรีบเข้าได้ป่ะ หรือว่าเราต้องเคลียร์เรื่องปืนเม็ดเดียวก่อนวะหรือว่าไงวะ ชักจะงง เอ้ยใส่สูทให้หมดนะใส่สูทให้หมดนะใส่สูทให้หมดนะ ไอ้ยดาบไปตามทีซีหน่อยดิว่าเรื่องกระสุนนัดเดียวทำไงเนี่ยไม่งั้นเราเล่นลำบากนะ
เหมือนเขาบอกว่าไอ้ตุ่นตีอะไรอย่างเงี้ย
ตีที่อะไรมึงไปดูภาพมึงให้เขาดูภาพดิ
ไม่ พี่ฟังผมก่อนแต่ผมไม่ให้ตุ่นเอาคลิปของมันมามันบอกว่ามันตีโดนอะไร
อ่ะก็ดูคลิปตุ่นมีคลิปใช่ป่ะตุ่นอะ
ให้มันอันเอามุม
อะไรนะ
บอกว่าไอ้ตุ่นตี
อะไรนะ อะไรน้องบอกให้ตุ่นตีเหรอ
ครับใช่เห็นเหมือนเห็นเพื่อนบอก
แล้วมึงดูฝั่งไอ้ตุ่นยัง
ผมเลยถามไอ้ตุ่นว่าเมื่อวานมึงโกไม่ใช่หรอมึงก็เอามุมมึงมาดูมันบอกว่า กูตีโดนไหล
ก็ในภาพก็โดนไหลจริงๆใช่ไหม
แต่ผมให้มันตัดคลิปอยู่ครับ
เออ แบบนี้คือไม่ไหวไม่ไหวไม่น้องแต่ว่า ในเสียงในคลิปของไอ้คนที่โดนอ่ะเป็นกระสุนปืนไม่ใช่รีวอลเวอร์นะเว้ย
ปืนมันไม่ใช่เสียงไอ้นี่พี่ผมดูแล้วใช่ผมก็ดูแล้วว่าเสียงมันเหมือนเก็บเสียงอะเหมือนปืนเก็บเสียงอะ
ไม่ใช่รีวอลเวอร์นะเว้ย มันลืมเก็บอันนี้ป่ะมันมีชิงเมื่อวานมีชิงกระดาษเหรอใช่ป่ะ ที่สนามบินล่างเหรอมีป่ะมีเก็บรูนป่ะเมื่อวาน
มีสไนเก็บเสียงพี่
21 วินร้อย
อ๋อมีอะไรเก็บเสียงเหรออ๋อไว้ก่อน